บ่ผิดหวังอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ จำได้บ่ค่ะหน่อไม้สายพันธุ์ใหม่ที่น้องพิมพ์พาพี่น้องมาถ่ายรอบที่แล้วเนาะจ้าออกแล้วค่ะ เดี๋ยวจัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หน่อของเขาสิเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะจ้า อืม กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งหน่อนี่จ้า สามหน่อนี่ก็แกงอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า มื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ตั้งใจเนาะจ้าว่าสิมาขอขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนนะคะ ขอบพระคุณผู้ติดตามทั้งหมดห้าพันคนจ้าที่มาอ่ารับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้าสำหรับช่องของน้องพิมมี่เนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นช่องที่น้อยๆเนาะจ้าเพิ่งเติบโตมาได้แค่ปีเดียวจ้ะพี่น้องคะแล้วก็นำเสนอเรื่องราวการใช้ชีวิตนะคะ แบบบ้านๆอยู่อเมริกาเนาะจ้าก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนหลายๆจ้าที่เขามาส่งกำลังใจให้เนาะจ้า นี่ค่ะพี่น้องจำได้บ่จ้า ป่าหน่อไม้สายพันธุ์ใหม่ที่น้องพิมพ์ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่รอบที่แล้วนะจ้า ที่เป็นหน่อลักษณะสี ออกแหล่ๆจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ออกแล้วค่ะ อุ้ย ไปเบิ่งหน่อของเขาจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ป๊าดหน่อออกแล้วตัวนี้พี่น้อง นี่ค่ะแยงมาทางนี้จ้า อุ้ยกอไผ่ริมน้ำข้างทางจ้ะพี่น้อง ออกแล้วออกแล้ว เนี่ย อุ้ย เบิ่งหน่อของเขาจ้า เนี่ยค่ะ พิมพ์ย่างอ้อมมาเบิ่งทางนี่จ้ะพี่น้อง อืม ออกแล้วจ้ะพี่น้อง กอไผ่ริมน้ำสายพันธุ์ที่เป็นสีดำๆจ้ะพี่น้องจำได้บ่ค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย เบิ่งลักษณะหน่อเขาจ้า เนี่ยเนี่ยพี่น้อง โอ้ย ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องมาหักเด้อบัดนี้จ้า บ่ผิดหวังอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ จำได้บ่ค่ะหน่อไม้สายพันธุ์ใหม่ที่น้องพิมพ์พาพี่น้องมาถ่ายรอบที่แล้วเนาะจ้า ออกแล้วค่ะ น่า เดี๋ยวจัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ หน่อของเขาสิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะจ้า อืม กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งหน่อนี่จ้า สามหน่อนี่ก็แกงอิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะน้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งจ้าว่าอ่าฝรั่งอยู่นี่เนาะค่ะเพิ่นปลูกกอไผ่ไว้เฮ็ดหยังจ้ะพี่น้องคะหน่อคือหลายแท้คือบ่มีคนกินเนาะจ้ะพี่น้องคะเอื้อย อาร์ เอฟ ซี หลายคนถามกันเข้ามาจ้าเดี๋ยวมื้อนี้พิมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศจ้า ส่วนใหญ่แล้วเนาะค่ะฝรั่งอยู่นี่เพิ่นปลูกกอไผ่จ้ะพี่น้องคะเอาไว้เป็นรั้วกั้นหรือว่าเป็นฉากกั้นของบ้านเนาะจ้ะพี่น้องคะ พี่ๆหลายคนเนาะค่ะที่ถามกันเข้ามาค่ะว่าฝรั่งเพิ่นบ่กินบ่คือหลายแท้เนาะจ้ะพี่น้องคะก็กินเป็นบางคนจ้ะพี่น้องคะและส่วนมากนะคะเพิ่นก็เฮ็ดเป็นฉากกั้นจ้าเป็นคือจั่งว่าปลูกไว้ถ้าเป็นรั้วกั้นจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องคะ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะจ้าสำหรับกอไผ่อยู่อเมริกาจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นฉากกั้นจ้า ลักษณะต้นเบี้ยของเขาน้อยๆจ้ะพี่น้องคะ รากของกอไผ่เนาะจ้าไปได้ซุแจซุมุมจ้ะพี่น้อง